ขออนุญาตร้องเพลงช้านะคะ ใครใครฟังฟังใครไม่ฟังเชิญ
สาวน้อยดั้นด้นมาจากต่างจังหวัด ชีวิตรันทดยิ่งนัก วันนี้เขาจะสานฝันในการเป็นนักร้อง
กอดน้องกอดน้องให้แน่นๆ อ้อมแขนให้นั้นนี้ไออุ่น ยามที่เหงา รู้น้องคิดถึงคน ช่วยการัน
ขอกอดน้อง
เป็นผ้าห่มให้อุ่นใจ
อีกสักครั้งครับ
ขอกอดน้องเน้น
ๆ กอดน้องกอดน้อง
เดี๋ยวครับ
มึงไปอ้วกก่อนไป
เดี๋ยว
ขออนุญาตร้องเพลง